คุณเคยพบปัญหาหนูกัดสายไฟรถยนต์หรือหนูเข้าไปในตู้แอร์รถยนต์ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมแนวทางการป้องกัน และแนวทางการแก้ไข พร้อมขั้นตอนการเคลมประกันค่ะ
สาเหตุที่หนูเข้ามาอยู่ในห้องเครื่องหรือตู้แอร์ได้ครับรถจอดอยู่ในบริเวณที่อาศัยของหนู เช่นกองขยะ ท่อระบายน้ำหรือสถานที่รกร้างครับผมเครื่องยนต์มีกลิ่นเศษอาหารกลิ่นขนม หรือกลิ่นอื่นที่สามารถดึงดูดหนูให้เข้ามาหาได้ วิธีป้องกันหนูเข้าห้องเครื่องและกองแอร์
ไม่จอดรถ
สถานที่ใกล้เคียงกับกองขยะ ท่อระบายน้ำหรือสถานที่รกร้าง ใช้อุปกรณ์ป้องกันหนูเข้าห้องเครื่องยนต์ เช่นสเปรย์ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ทำความสะอาดห้องเครื่อง ล้างคราบน้ำมัน หรือคราบสารเคมี สิ่งที่สามารถดึงดูดหนูรถที่จอดอยู่ในโรงรถที่สามารถเปิดฝากระโปรงได้
ได้
แนะนำให้เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ เพื่อไม่ให้สร้างสภาพแวดล้อมที่หนูมาอาศัยอยู่ได้ครับ ป้องกันหนูกัดสายไฟง่ายๆด้วยตัวคุณ คุณก็ทำได้
เรื่องการเคลมประกันภัยหากลูกค้าเป็นประกันชั้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นซ่อมศูนย์หรือซ่อมอู่นะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากหนูสุนัขสามารถเคลมประกันได้ค่ะ แต่อาจจะมีเรียกเก็บค่า excess นะคะ แต่หากลูกค้าท่านไหนไม่มีประกันภัย ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นลูกค้าต้องเป็นคนชำระเองทั้งหมดค่ะ เรารับเคลมทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่น รถยุโรป และรถไฟฟ้านะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนไม่มีประกันภัยนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ